พรวรินทร์ นุตราวงศ์หรือครูแอ้ พยาบาลผู้มีจิตอาสาในหัวใจ พยาบาลวิชาชีพ 7 วช ฝ่ายการพยาบาลวชิรพยาบาล พยาบาลผู้เป็นแบบอย่างของการใช้มิติด้านจิตใจ พยาบาลผู้ภาคภูมิใจกับการอาสาดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย เพื่อทำความหวังความต้องการของผู้ป่วยให้สำเร็จก่อนจะจากโลกนี้ไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นพยาบาลวิชาชีพ 7 วช ฝ่ายการพยาบาล คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล มหาวิทยาลัย กรุงเทพมหานคร ดิฉันเป็นพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยทั่วไปค่ะ โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคมะเร็ง และแล้ววันหนึ่ง สามีของดิฉันก็มาเป็นผู้ป่วยของดิฉัน เขาเป็นมะเร็งค่ะ ในวันนั้นคุณหมอบอกว่า เป็นมะเร็งชนิดที่ไม่มียาที่จะรักษาได้ และน่าจะอยู่ได้อีกไม่นานนักแต่ดิฉันก็เสี่ยงที่จะรักษาให้เต็มที่ให้สุดความสามารถของดิฉัน ดิฉันให้ยาเคมีเขาค่ะ หลังจากที่ให้ยาไปได้ประมาณ3เดือน3ครั้ง สามีของดิฉันคิดจะฆ่าตัวตาย เขาอยู่ที่หน้าต่าง ดิฉันไปยืนเห็นตรงนั้นพอดี ฉันเข้าไปกอดเขา เราบอกเขาว่า พี่อย่าทำอย่างนี้นะ แอรักพี่ แอรักพี่ กลับบ้าน ไม่ต้องรักษาแล้วก็ได้ เรากลับบ้านกัน ดิฉันเชื่อว่า เมื่อหยุดการรักษาแล้ว สามีของฉันคงจะอยู่อีกไม่นานนะแต่ปรากฏว่าฉันได้กอดเขาทุกวัน กอดแล้วบอกข้างหูว่าพี่อย่าตายนะ อยู่เลี้ยงลูกด้วยกัน ถ้าไม่มีพี่ไอเลี้ยงลูกไม่ได้ ถ้าไม่มีพี่ลูกคงหมดอนาคต ฉันทำเช่นนี้วันละเป็น10 10ครั้ง เชื่อไหมคะว่า6ปีผ่านมาแล้วค่ะ สามีดิฉันไม่ตายค่ะ ดิฉันจึงมาเป็นจิตอาสาที่จะดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย ด้วยการใช้การกอดให้กับคนไข้ทุกคน ดิฉันสอนให้พ่อกอดลูก แม่กอดลูกลูกกอดพ่อกอดแม่ มีอยู่เคสหนึ่งนะคะ ที่ฉันได้ไปเจอ ผู้หญิงคนหนึ่งอายุมาก พอสมควรยืนร้องไห้อยู่คนเดียว ดิฉันเข้าไปกอดเขา เราถามว่าคุณป้าเป็นอะไรคะ คุณป้าบอกว่าคุณหมอจะให้พาลุงกลับบ้าน แต่ป้าพากลับไม่ได้หรอก ที่บ้านไม่มีใครอยู่แค่2คน ถ้าพากลับไปแล้วใครจะช่วยดูแล ป้าพากลับไม่ได้ ฉันบอกว่าไม่เป็นไรคุณป้า ถ้ายังไม่อยากกลับบ้านไม่ต้องกลับค่ะ ดิฉันจะบอกคุณหมอให้เอง ฉันกอดคุณป้า คุณป้าบอกว่าขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณในอ้อมกอดของหนูมากเลย ดิฉันกอดคุณป้าอยู่3วัน แล้วบอกคุณป้าว่าคุณป้าขาไปกอดคุณลุงกันไหมคะ แกบอกว่าไม่เอา ฉันบอกว่าคุณป้าขาที่หนูกอดป้า ป้าชอบไหมคะ ถ้าคุณป้าชอบ คุณลุงก็ต้องชอบเช่นกันค่ะ คุณป้าตัดสินใจจะไปกอดคุณลุง วันที่ไปกอดคุณลุง คุณป้าตัดสินใจอยู่นานมาก ยืนอยู่นานจนดิฉันต้องให้สัญญาณว่าป้าขากอดค่ะ คุณป้าโผล่เข้าไปกอดคุณลุงพอกอดเสร็จแล้วคุณป้าไม่กอดเฉยๆนะคะซบข้างบ่าคุณลุงแล้วร้องว่า ฉันรักแกฉันรักแกฉันไม่อยากให้แกตายฉันรักแกฉันรักแกสักพักเดียวค่ะคุณลุงตอบกลับด้วยความตกใจเหมือนกันนะคะคุณลุงตอบกลับว่าฉันก็ห่วงแกเหลือเกินถ้าฉันตายไปแกจะอยู่ยังไงแกจะอยู่กับใครฉันห่วงแกเหลือเกินนี่คือพลังจากสัมผัสสู่สัมผัสค่ะหลังจากนั้นไม่เกิน3วันจากนั้นคุณป้ากอดคุณลุงทุกวันเลยนะคะพอกอดเสร็จแล้วคุณป้าบอกดิฉันว่าภายใน3วันอยากพาลุงไปกอดที่บ้านฉันบอกว่าดีมากเลยคุณป้าขาพาไปกอดที่บ้านค่ะ แล้วก็ถ้ามีอะไรโทรหาหนูนะคะไม่ต้องกลัวค่ะหนูไม่เคยปิดโทรศัพท์มือถือโทรหาได้ทุกวันเลยนะคะ คุณป้าพาลุงไปกอดที่บ้านและโทรมาหาฉันทุกวันจริงๆค่ะโทรมาเพื่อบอกว่าหนูขอบคุณมากนะกอดลุงทุกวันได้กอดทุกวันเลยขอบคุณมากเมื่อวานพาลุงไปปล่อยนกปล่อยปลาเมื่อวานพาลุงไปใส่บาตรเมื่อวานพาลุงไปถวายสังฆทานป้าทำเช่นนี้ทุกวันเลย จากที่คุณหมอบอกฉันว่าเคสนี้น่าจะอยู่ได้ไม่น่าเกิน1เดือนปรากฏว่าคุณป้ากับคุณลุงคู่นี้ได้กอดกันถึง8เดือนค่ะ และในเดือนที่8นั้นคุณป้าโทรบอกหนูว่าได้โทรมาบอกดิฉันว่าหนูคุณลุงไม่ดีแล้วป้าดิฉันถามว่ามาโรงพยาบาลไหมไม่มาจะกอดอยู่ที่บ้าน และในวันที่คุณลุงก่อนจากไปคุณป้าได้มีโอกาสขึ้นไปกอดคุณลุงนะคะในอ้อมกอดแล้วคุณป้าก็สวดพุทธคุณสรพัญญาให้คุณลุงฟังองค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกิเลสมาร บ่มีมน มีมองมัวคุณป้าสวดบทนี้ค่ะจนใกล้ๆจะจบบทคุณป้าบอกว่ามือคุณลุงหลุดจากมือป้าไปคุณป้ารู้ว่าคุณลุงตายอย่างมีความสุขแน่นอนดิฉันจึงใช้นี่คือพลังที่ดิฉันใช้กับคนไข้ ทุกวันนะคะดิฉันต้องเติมพลังให้ตัวเองด้วยการบอกว่าวันนี้สุดยอดค่ะลองพูดดูสิคะ1 2 3วันนี้สุดยอดดังๆค่ะ1 2 3วันนี้สุดยอดค่ะแล้วเติมพลังด้วยตัวเองด้วยการเดินผ่านกระจก1บานนะคะบอกกับกระจกว่าใครว่าสวยจังนะคะจำไว้เลยว่าใบหน้าอย่างเราเราสวยสุดค่ะ ไม่มีใครสวยเกินใบหน้าอย่างเราแน่นอนถ้าใบหน้าเหมือนเรานะคะลองพูดนะคะวันนี้สุดยอดใครว่าสวยจังนะคะ1 2 3จริงใจหน่อยค่ะจริงใจหน่อยนะคะสุดท้ายค่ะอยากบอกนะคะว่าถ้าท่านตื่นมาท่านบอกว่าชิบหายละชิบหายทั้งวันเลยนะคะ สุดท้ายอยากจะบอกทุกท่านเลยนะคะว่าจงก้าวไปแม้นไฟจะไหม้โรคจงก้าวไปแม้นโชคจะหลีกหนีจงก้าวไปแม้นใครไม่ใยดีจงก้าวไปแม้นมีคนนินทาจงก้าวไปเพื่องานอันสร้างสรรค์จงก้าวไปไม่หวั่นมวลปัญหาจงก้าวไปเพื่อแพร่ไฟพัฒนาจงก้าวไปอย่างสวยสง่าประชาชนทุกคนในห้องนี้เลยค่ะ
อาจารย์วรินทร์ นุตราวงศ์นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปใช้บ้างนะคะ วันนี้สุดยอดสวยจังค่ะ และในวันนี้นะคะเพื่อเป็นการเติมพลังให้คุณผู้ชมค่ะปั๊มได้เชิญผู้หญิงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยกำลังใจมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะขอเชิญพบกับคุณพรวรินทร์ นุตราวงศ์พยาบาลวิชาชีพคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลค่ะพี่แอร์สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่แอร์คะบรรยากาศการพูดคุยบน Ignite ค่ะเป็นพยาบาลวิชาชีพแต่ว่าขึ้นไปเนี่ยนักพูดหรือว่าพิธีกรเนี่ยอายเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
คือมีเล่นมุกแล้วก็พี่แอร์ดูสดใสแล้วก็มีพลังมากๆเลยค่ะทำไมถึงเป็นได้ขนาดนี้คะ
ค่ะ คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าวิชาชีพพยาบาลเนี่ยเป็นวิชาชีพที่ต้องให้ความสุขกับคน
ค่ะ
นะคะฉะนั้นส่วนตัวพี่แอยังคิดว่าเราต้องสร้างความสุขให้กับเขาต้องสร้างพลังที่เต็มไปด้วยความสุขให้กับเขาแล้วคืนวันนั้นต้องบอกได้เลยนะคะว่าเข้าไปในงานเนี่ยมันเป็นพลังแห่งความสุขจริงๆแล้วก็บรรยากาศในวันนั้นทุกคนมีพลังแห่งความดีเรารับทราบได้เลยนะคะในวันนั้นว่าในห้องนั้นอบอวลไปด้วยความดีด้วยพลังแห่งความดีทั้งนั้นเลย
ค่ะ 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 ค่ะพี่แอ้คะเท่าที่ปามทราบมาเนี่ยค่ะเขาบอกว่าทั้งหมอแล้วก็พยาบาลเนี่ยคือคนที่ทำงานอยู่กับผู้ป่วยแล้วก็ความตาย
ค่ะ ค่ะ
เราเจอเรื่องหดหู่ทุกวันมีคนตายทุกวันพี่แอ้เอาพลังบวกจากไหนมาคิดบวกได้ขนาดนี้ล่ะคะ
ค่ะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วพลังแห่งความดีเนี่ยมันเป็นพลังบวกนะคะแล้วก็พลังที่คิดว่าจะทำสิ่งดีๆให้กับคนไข้เนี่ยมันก็เป็นพลังบวกบางครั้งทำไปเนี่ยบางครั้งเราอาจจะเราคิดอย่างนี้ค่ะว่า
ค่ะ ค่ะ
เคยคิดอยู่ในใจนะคะว่าพลังมันมีจริงพลังความดีพลังความรักทุกอย่างเป็นพลังหมดนะคะแม้แต่ตอนที่ในหลวงของเราป่วยนะคะพลังประชาชนส่งพลังดีๆไปให้ท่านไปถวายท่านท่านก็หายป่วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะนี่คือพลังจริงๆที่ทุกคนมีแต่ว่าไม่เอาออกมาใช้กัน นะคะทุกคนมีแต่ว่าจะมาใช้หรือเปล่าแค่นั้นเองแต่ว่าก็เลยคิดความรู้สึกว่าเราน่าจะเอาพลังอย่างเนี้ยถ่ายทอดให้คนรับรู้ว่ามันมีนะแล้วคุณเอาไปใช้สิใช้กับคนที่คุณรักสิใช้คนใกล้ตัวคุณสิมันจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย
ค่ะ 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 นี่คือเรื่องของพลังความรัก
ใช่
แล้วเรื่องของการกอดล่ะคะทำไมพี่แอดถึงคิดว่าการกอดจะช่วยรักษาโรคได้อะคะ
คือการกอดจะเป็นการสัมผัสนะคะเป็นการสัมผัสคือประสบการณ์ที่ดูแม้กระทั่งกับสามีพี่แอเองที่จากพลังกอดที่ทำให้เขาแบบดีขึ้นมาพลังที่ใช้กับคนไข้หลายๆคนพลังที่หลายคนอย่างพ่อแม่ไม่เคยพ่อแม่ลูกห่างกันกอดกันไปนานพี่แอจะเริ่มจากการกอดลูกนะคะกอดลูกเสร็จแล้วก็ถามลูกว่าเป็นยังไงเขาก็บอกขอบคุณนะคะก็ไปกอดแม่นะคะแม่ก็โอเคแบบดีไหมดีกอดกันสิคะเราต้องจัดให้เขาในรอบแรกเชื่อไหมว่าทุกคนพอรอบแรกผ่านนะคะทุกคนกอดได้ทุกครั้งที่เจอกัน
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะเป็นอะไรที่แบบดีแล้วก็ คือต้องบอกว่าใครไม่ทำจะไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรต้องทำทุกคนต้องทำด้วยตัวเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่แอร์เชื่อว่าพลังแห่งความรักแล้วก็การกอดเนี่ยสามารถส่งต่อถึงกันแล้วก็มีพลังเรียกว่าเป็น healing power เป็นพลังในการรักษาได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ได้จริงจริง ใช่ค่ะใช่
สำหรับคนที่ ยังเขินไม่กล้าทำค่ะอย่างคู่สามีภรรยาที่อาจจะอยู่กันมาสัก 10-20 ปี่แล้ว
ใช
ไม่ได้กอดกันนานแล้วหรือว่าคู่พ่อแม่ลูก
ใช่ ใช่ ค่ะ
อย่างปาล์มเนี่ยค่ะจะใกล้ชิดกับคุณพ่อคุณแม่ก็จะเข้าไปกอดเข้าไปหอมตลอดแต่มีเพื่อนบางคนที่เป็นผู้ชาย
อ่าอ่า ได้ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะบอกรักคุณแม่เนี่ยยังไม่กล้าเลยเขาควรจะเริ่มจากตรงไหนคะพี่แอ
อืม อืม คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าการกอดเนี่ยเริ่มจากตัวเรานี่แหละ
ค่ะ
นะคะถ้าคิดจะทำรีบทำเลยนะคะเคยมีคนเล่าให้พี่ฟังนะคะว่าอยากกอดแม่มากเลยอยากกอดแม่
ค่ะ
คืนนั้นตั้งใจ เรียกว่าคิดวิธีกอดแม่ด้วยซ้ำไปคิดวิธีกอด
คิดวิธีกอดแม่เหรอคะ
กะว่าเดี๋ยวแม่หลับจะเอื้อมมือไปกอดแม่นะคะปรากฏว่าพอแม่หลับปุ๊บเองนอนข้างแม่มีแค่สองคนแม่ลูกด้วยนะคู่นี้พอเอื้อมมือไปกอดแม่ปุ๊บแม่คิดว่าลูกละเมอหยิบมือลูกออกมาข้างนอกโอ้สงสารเขาฟังแล้วสงสารมากเลยแล้วบอกเขาว่าไม่ต้องตั้งหลักขนาดนั้นเจอหน้าแม่กอดเลยสิคะกอดเลยไม่ต้องเขาบอกเขาก็ยังไม่กล้านะ
อืม ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เขายังไม่กล้านะคะอีกวันเขาก็วางแผนอีกนะว่าวันนี้ต้องกอดแม่ให้ได้จะให้แม่หลับเสร็จวันนี้ไงก็ต้องผมไปกอดเลยอะไรอย่างเงี้ยปรากฏวันนั้นแม่ไม่ยอมนอนก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาคิดเขาทุกข์มากนะฉันจึงเลยรู้ว่าการกอดเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรนะไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้นะ
ค่ะ ค่ะ
แม้กระทั่งแม่รู้ที่คิดจะทำยังยากเลยเลยบอกเขาว่าตั้งใจสิคะเจอแม่วันนี้เปิดประตูปุ๊บแม่อยากกอดแม่มากเลยขอกอดหน่อยนะ
ค่ะ
อย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเขาเลยอย่างเงี้ยนะคะกอดเลยแล้วก็อย่าไปคิดว่าจะต้องทำคือต้องคิดว่าต้องรอต้องใช้เวลาต้องมีเวลานั้นเวลานี้ไม่ต้องมีเทศกาลกอดทันทีครั้งที่หนึ่งได้ครั้งที่สองต้องได้
ค่ะ ค่ะ
ทุกเคสที่พี่แอดสอนคนไข้กอดทำอย่างนี้ทุกคนอาจจะเริ่มที่เรากอดเขาบอกว่าเวลาพี่กอดหนูพี่รู้จักหนูมาก่อนไหมไม่รู้จักงั้นพี่กอดหนูได้เลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
งั้นหนูก็กอดสิแม่หนูรู้จักไม่ได้กอดไม่ได้ บางคนมาคิดขนาดโอ้โหวางแผนแบบสงสารมาก
ค่ะ
สงสารจริงๆความสุขตายแล้วเดี๋ยวพี่ไปช่วยไหมวันนี้ไปกอดกัน3คนก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีค่ะก็กอด3คนก่อนเราก็ถอนตัวมาก็กอดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นพี่แอ้คิดบวกแล้วก็มีพลังแบบนี้ค่ะพี่แอ้เคยเจอเหตุการณ์ที่ตัวเองเนี่ยเรียกได้ว่า ไม่สามารถดำรงสติอยู่ได้แล้วก็ล้มไปเลยไหมคะ
ก็ตอนที่แฟนพี่แอ้ป่วยไงคะ
ค่ะ
ตอนนั้นเราก็ล้มนะล้มเลยแค่ฟังข่าวว่าเราเป็นมะเร็งเนี่ย เรียกว่าช็อกโดยความรู้สึกว่าใครจะคิดว่าเรารับฟังข่าวเรื่องบอกคนไข้คุณเป็นมะเร็งคุณเป็นมะเร็งแล้วเราก็จบได้แต่ในวันนี้เมื่อฟังข่าวว่าคนที่เรารักเป็นมะเร็งเราช็อกนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เราช็อกเลยเราความรู้สึกว่าโอ้โห เรียกว่าเดินเดินเคว้งไปทั้งโรงพยาบาลไปจุดไหนก็ไม่รู้อ่ะจนกระทั่งน้องที่ห้องอ่ะเอ๊ะพี่แอ้หายไปไหนนานเดินไปตามพี่แอ้ ว่าพี่แอ้เป็นอะไรนะคะเนี่ยเราถึงรู้ว่า เราสติแตกจริงๆช่วงนั้นแล้วเหตุการณ์นี้ทำให้เรารู้เลยว่าเมื่อเราบอกข่าวร้ายคนไข้ต้องอยู่กับเขา
ค่ะ
ต้องอยู่กับเขาแล้วบอกเขาเลยว่าพี่อยู่ด้วยนะพี่จะช่วยคุณเราเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ ค่ะ
พี่จะอยู่ดูแลด้วยกันเราสู้ด้วยกันนะเราสู้ด้วยกันนะคะก็จะบอกคนไข้อย่างนี้นะคะจริงเมื่อกี้ก่อนมาเนี่ยค่ะก็มีคนไข้เคสหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
น้องก็มาบอกว่าพี่แอ้ช่วยพูดกับเคสนี้หน่อยคือเขาก็เพิ่งรู้ว่าเขาเป็นมะเร็งเหมือนกันเพิ่งรู้เนี่ยนะคะพี่แอ้ไปถึงปุ๊บพี่ก็ถามว่าเป็นอะไรก็บอกว่าเป็นมะเร็งที่สมองตรงเนี้ยที่ตรงนี้นะคะเลยบอกว่า
ค่ะ
รู้ไหมพี่อยากบอกว่ามะเร็งก็คือโรคโรคหนึ่งเหมือนไข้หวัดเหมือนเบาหวานเหมือนอุบัติเหตุเหมือนอะไรแต่มะเร็งดีกว่าอุบัติเหตุเนาะมะเร็ง ไม่ตายเฉียบพลันยังมีเวลาต้องนานเนี่ยนะคะดีกว่าเบาหวานเนาะเบาหวานนี่นั่นก็ห้ามกินนี่ก็ห้ามกิน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะอุ้ยดีกว่าไข้หวัดนกเนาะไข้หวัดนกนี่3 วันตายแต่คุณยังมีเวลาอีกเยอะคิดได้อีกเยอะอยากทำอะไรตอนนี้นะรีบทำเลยมรดกแบ่งให้ยังแบ่งให้พี่ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะคุยกับเขาให้เขาแบบให้เขาได้คิดเล็กๆสั้นๆแค่นั้นเองว่า
ค่ะ ค่ะ
โรคที่คุณเป็นนั้นมันไม่ใช่ร้ายแรงไม่ใช่อะไรที่คุณคิดว่ามันจะสู้ไม่ได้ทำไม่ได้สู้ด้วยกันแต่พี่มาเยี่ยมอีกพรุ่งนี้เรามา สู้ด้วยกันนะคะ
ค่ะ
รักษาให้เต็มที่กับคุณหมอแล้วส่วนที่เราจะทำใจเราต้องไม่ล้มถ้าใจเราไม่ล้มพี่บอกได้เลยว่าเราจะสู้ผ่านไปได้
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดใครจะตายอยู่ที่ไหนมันก็ตาย
ค่ะ
ใช่ไหมคะบางคนไปเที่ยวเครื่องบินตกตายบางคนไปเที่ยวทะเลสึนามิฉะนั้นไม่มีใครรู้ใครจะไปเมื่อไหร่เอาวันนี้เวลานี้ให้ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
นะคะจะบอกใครเสมอว่าณที่นี่และเวลานี้เท่านั้นทำเวลานี้ดีที่สุดอยากทำอะไรเรารีบทำกัน
ค่ะ ปาว่าสำหรับผู้คนที่กำลังเจ็บป่วยหรือว่ามีญาติที่กำลังอาจจะป่วยหนักเสียชีวิตอยู่ตอนนี้คงได้รับกำลังใจจากพี่แอร์ไปเยอะแยะมากมายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งเดียวที่ปามรู้สึกว่าพลาดมากๆตอนงาน Ignite ค่ะพี่แอร์ก็คือว่าวันนั้นปามไม่ได้เข้าไปกอดพี่แอร์ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวหลังจากรายการคุณต้องขอกอดพี่แอร์สัก
ได้ค่ะ
ครั้งหนึ่งแน่นๆเลยนะคะขอรับกำลังใจมาค่ะยังไงต้องขอบคุณพี่แอร์มากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติกับรายการเราในวันนี้นะคะพี่แอร์ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะ เดี๋ยวเราไปกอด
เรากอดกันเลยไหม
กันโอ้
ก็ตรงนี้เลยนะ
ขึ้นเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ